เราควรทำตาหรือว่าทำเอนโดไทน์ดีกว่ากันคลิปนี้มีคำตอบตาแก้ปัญหาอะไรได้บ้างดวงตาไม่สดใสชั้นตาไม่ชัดเจนหนังตาตกหนังตาเยอะเกินไปแล้วก็เพิ่มความสมดุลของใบหน้าค่ะแก้ปัญหาได้4ข้อตามที่เอบอกมานะคะว่าในส่วนของเอนโดไทน์หน้าผากย่นตากับคิ้วใกล้กันแล้วก็หนังตาตกค่ะเอนโดไทน์กับตาสามารถทำคู่กันได้เฉพาะในเคสที่ควรจะทำอันดับแรกก็คือดูระยะห่างระหว่างคิ้วกับตาก่อนคิ้วกับตาเนี่ยมีระยะห่างพอดีแล้วไม่ต้องทำเอนโดไทน์แต่ว่าถ้ามีระยะห่างน้อยเกินไปแนะนำให้ทำเอนโดไทน์ก่อนจะทำเอนโดไทน์นั้นต้องดูก่อนว่าคุณมีตาที่ปิดสนิทไหมคุณเป็นตาเคสแก้หนังตาตอนนี้ปิดแทบจะไม่สนิทแล้วหรือหลับตาไม่สนิทไม่ควรทำเอนโดไทน์เพราะว่าจะทำให้หลับตาไม่สนิทเพิ่มขึ้นคนที่ชั้นตาสวยอยู่แล้วแต่ว่าชั้นตาไม่ชัดเพราะว่าหนังตามันปิดทับถ้าแค่ยกเอนโดไทน์ขึ้นตาก็สวยแล้วค่ะถ้าชั้นตาเก่าสวยแต่ว่าเราแค่หนังตาตกแต่ในกรณีตรงกันข้ามถ้าคิ้วกับตาเนี่ยอยู่ในระยะห่างที่พอดีหน้าผากก็ไม่ย่นหน้าผากโอเคอยู่แล้วให้ทำเฉพาะตาค่ะสามารถกรีดปรับกล้ามเนื้อตาตาเล็กๆจะดูเป็นธรรมชาติกว่าเห็นลูกตาดำชัดประมาณ 90% ค่ะสามารถเปิดหัวตาหรือว่ากรอบหางตาเพื่อให้ตายาวขึ้นเพื่อให้ทุกอย่างสมดุลค่ะตาจะสวยต่อเมื่อลูกตาดำอยู่ตรงกลางตาลูกตาดำมันจะต้องอยู่ตรงกลางภูเขาพอดีมันถึงจะสวยที่สุดควรเป็นลักษณะของโค้งนะคะดังนั้นเราควรจะทำตาหรือว่าเอนโดไทน์ขึ้นกับปัญหาที่เรามีแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอที่ทำได้ทั้งตาและเอนโดไทน์ ถึงจะได้รับคำตอบที่ถูกต้องค่ะ